สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะมาพบกับคุณครูบุ๋มนะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 24 เด็กๆจะได้เรียนรู้ ในเรื่อง ท่องยานอวกาศนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้าอยู่บนท้องฟ้า ตกค่ำนั้นนาดวงจันทร์ลอยเด่นทันที ส่องแสงในยามค่ำคืนพร้อมดาว ดาษดื่นมากมี โลกเราสวยงามเต็มที่ เพราะสองดวงนี้เคียงคู่โลกเอ่ย ดวงอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้าอยู่บนท้องฟ้า ตกค่ำนั้นนาดวงจันทร์ลอยเด่นทันที ส่องแสงในยามค่ำคืนพร้อมดาว ดาษดื่นมากมี โลกเราสวยงามเต็มที่ เพราะสองดวงนี้เคียงคู่โลกเอ่ย
ค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าในอวกาศของเรานี้ว่ามีอะไรอยู่มั่งเอ่ย นอกจากจะมีดาวเคราะห์ต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังมีฝุ่นละออง มีก๊าซนะคะ แล้วก็ดาวเคราะห์ด้วย เดี๋ยวเด็กๆ คุณครูจะมีคลิปให้เด็กๆดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อวกาศ SPACE Space อวกาศ ตอนนี้เรามาอยู่บนดวงจันทร์แล้วนะเด็กๆ
ว้าว ดูนี่สิ เรากระโดดบนดวงจันทร์ได้สูงจังเลย
ว้าว จริงด้วย สนุกจังเลย ใช่แล้วล่ะ บนดวงจันทร์เนี่ย เรากระโดดได้สูงกว่าบนโลกนะครับ พี่โดโดครับ นั่นดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว นั่นดวงอาทิตย์
ดูนั่นสิ มีดาวหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย
นั่นเรียกว่าดาวเคราะห์ เด็กๆ ลองช่วยกันนับนะครับ ว่ามีดาวเคราะห์หมุนรอบดวงอาทิตย์ทั้งหมดกี่ดวง
1
2
2
3 4
5
6 7 8
8 ดวง
ท่องอวกาศนี่สนุกจังเลยนะครับ โตขึ้นผมอยากเป็นนักบินอวกาศ
หนูด้วยค่ะ
ผมด้วยครับ
เด็กๆต้องตั้งใจเรียน และอย่าลืมดื่มนมทุกวัน เพื่อเป็นพื้นฐานสำหรับอนาคตด้วยนะครับ